สวัสดีครับ ผมนายอิทธิชัยสุจริตธรรมครับ มาจากภาควิชาชีวเคมี คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปัจจุบันครับก็มีโรคร้ายมากมาย ซึ่งอาจจะเกิดจากไวรัสหรือแบคทีเรียก็ได้ แต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนรู้จักแบคทีเรียกลุ่มหนึ่งซึ่งมันถูกเรียกว่าแบคทีเรียดื้อยานะครับ แบคทีเรียตัวนี้จะมีความสามารถที่จะทนต่อยาแอนติไบโอติกหรือยาปฏิชีวนะได้หลากหลายชนิด ความจริงแล้วเรื่องนี้เป็นปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด และการติดเชื้อแบคทีเรียกลุ่มนี้สามารถทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยรุนแรงได้จนถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งอัตราการเสียชีวิตมากกว่าโรคระบาดโควิด สิบเก้า ถึง สิบ เท่า เมื่อมีการติดเชื้อจากแบคทีเรีย สิ่งที่ตามมาก็จะเป็นวิธีการรักษา ก็คือการใช้แอนติไบโอติกส์หรือยาปฏิชีวนะ ในกรณีที่เป็นแบคทีเรียปกติก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่อย่างที่ผมพูดไป แบคทีเรียตัวนี้เป็นแบคทีเรียที่มีความสามารถในการทนต่อยาแอนติไบโอติกส์ นั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่สามารถใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาคนที่ติดเชื้อแบคทีเรียต่อไปได้ตลอดนะครับ มันก็จะเกิดคำถามขึ้นว่าเราจะทำยังไงในการรักษาคนติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยา เราจะไปหายาปฏิชีวนะตัวใหม่ ซึ่งอาจจะใช้เวลานาน ห้าถึงสิบ ปี และใช้งบประมาณมหาศาล หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือไปหาวิธีการรักษาทางเลือกที่นอกเหนือจากการใช้แอนติไบโอติกส์ วันนี้ผมจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นที่อาจจะนำไปสู่ทางเลือกของการรักษาการติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยา นั่นก็คือการใช้แบคทีเรียโฟจหรือเฟจ เฟจเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่สามารถทำให้แบคทีเรียติดเชื้อและกำจัดแบคทีเรียได้ โดยวิธีการเพิ่มจำนวนตัวเองและทำลายแบคทีเรีย เมื่อไม่นานมานี้ทาง The Microbe Lab ได้ค้นพบเฟจตัวใหม่ ซึ่งพบว่ามีความสามารถในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาชนิดหนึ่ง ซึ่งก็คือ Pseudomonas aeruginosa ได้ดีมาก และมีการตั้งชื่อว่า เจ เจ โอ วัน เพื่อที่จะเข้าใจหลักการทำงานของเฟจใหม่ชนิดนี้ ในโปรเจกต์นี้ เราก็เลยจะทำการศึกษาโปรตีนตัวหนึ่งที่เฟจตัวนี้สามารถผลิตขึ้นมาได้ ซึ่งก็คือแคปซิดโปรตีน โดยโปรตีนตัวนี้จะอยู่ตรงบริเวณหัวของเฟจ และมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มจำนวนของเฟจภายในแบคทีเรีย โดยเราจะสังเกตการเคลื่อนที่ของโปรตีนแคปซิดโดยการติดฉลากเรืองแสงและผลิตโปรตีนภายในเซลล์ของแบคทีเรีย จากนั้นจึงนำไปดูใต้กล้องจุลทรรศน์ชนิดฟลูออเรสเซนซ์ ทำให้เราสามารถเห็นตำแหน่งของโปรตีนแคปซิดเมื่ออยู่ในเซลล์ของแบคทีเรีย และทำให้เข้าใจกลไกการเพิ่มจำนวนของเฟจตัวนี้ สิ่งที่ทำมานี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการหาแนวทางการรักษาการติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยา โดยการใช้เฟจ เจ เจ โอ วัน ชนิดใหม่ ในอนาคตเราจะเห็นการใช้เฟจ เจ เจ โอ วัน ตัวนี้มาใช้ในการรักษาการติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาก็เป็นได้ ขอบคุณครับ